ว่าไงวัยรุ่นประเทศนิวเชฟงวด ห้าพัน ตลอดสัญญาครับผม ด้านหลังผมเป็นเชฟ สองจุดห้า แอล ที ปี สองพันสิบแปด ครับผมนะเงินสด สามแสน บาทครับ ให้ดูห้องเครื่องครับ เดิมๆโรงงานติดเครื่องให้ฟังด้วยนะครับเป็นอาร์สี่จุดชัดเจนนะครับนี่ดูดูดูอ่ะทุกอย่างเดิมๆครับ มีท่อหนึ่งใบนะครับ แล้วก็คันนี้จัดทรงแบบว่าสายลุยเลยครับ ใส่แม็กสิบแปดนะครับ ใส่ยางใหญ่นะจ๊ะ นี่ นะครับ แคปเปิดได้ โอ้โห น็อตทุกอย่างเดิมโรงงานไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ เลขไมล์เจ็ดหมื่นนะครับ หน้าจอสัมผัสเกียร์หกสปีดเบาะผ้ารอบคันเลยนะ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ มีท่อหนึ่งใบแบบนี้นะฮะกันชนท้ายเดิมอยู่นะคันนี้สีแดง สวยๆเลยครับ ดูดูดูโอ้โห นะฮะใครอยากได้หรือว่าสนใจก็ติดต่อสอบถามจ่าเข้มได้เลยนะฮะ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถให้ฟรีถึงบ้านนะจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแจ๋ว